สวัสดีครับแตงโมครับ วันนี้ 100 หลากับ Stoker Slug นะครับ ตัวนี้ เป็นจุด217นะครับ น้ำหนัก 23 เกรนจุด217 หมายความว่า เทปก่อนๆนี้เราดูจุด218นะครับของ Ultimate เนาะ23 เกรนเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะจุด21อันนั้นเป็นจุด218นี่เป็นจุด217คือมันจะผอมกว่า ลูกจะเล็กกว่า ความอ้วนมันนะครับ ความอ้วนถ้าเข้าใจง่ายๆเนาะน้ำหนักเท่ากันครับ ตัวนี้ สวยนะ ตัวนี้สวยเลยแหละ Hollow point ไม่ได้ใหญ่มาก ผมคิดว่าอนุมานเอาเองนะครับ จากที่เคยเห็นคือ จะ คล้ายๆกับ JSB Knockout นะครับ แต่ตัวนั้นมันเป็น 25 เกรนเนาะ วันนี้ยิงด้วยลำ 700 Smooth Twist X นะครับ โรงงานปืนเดิมๆ โอ้ย ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ตัว FX Impact Mark II นะครับ นำทะเบียนไอ้ นำเข้าจดทะเบียน ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ตัวนี้ ด้วยความเร็วที่ 947.2 ฟุต per sec นะครับ ผมไม่เคยยิงระยะนี้นะครับ ก็จะให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่เท่าที่เคาะเคาะดูเนี่ย 25 หลา เดี๋ยวผมให้ดูtuning ด้วยอะไรยังไงนะครับ ตัวนี้ reg ตั้งอยู่แค่ 120 บาร์เอง เล็กน้อยกว่าตัวลำ 500 อีกนะ แต่ทำความแรงได้มากกว่าเยอะเลยนะครับ เล็ก 120 แต่นี้ยิงได้ตั้ง 900 กว่านะฮะ ด้วยที่ว่าลำกล้องมันยาวกว่า มันก็จะมี เขาเรียกอะไรรันเวย์ให้วิ่ง ยาวกว่านะครับ ที่อยู่ในนี้เนาะ เดี๋ยวผมให้ดูsetup วันนี้ลมไม่นิ่งหรอก ลมไม่นิ่ง ก็ยิงให้ดูที่100นะครับ กลุ่มที่คาดหวังก็ 1.5 แหละ 1.5 ผมเอาแล้วนะครับ ย้อนมาที่เหตุผลที่ทำไมถึงเลือก 217 มาทดสอบในตัวนี้นะครับ เพราะว่าลำตัวนี้มันเป็น Smooth Twist โรงงาน Twist Rate ก็น่าจะอยู่ประมาณ1ต่อ 24 เนาะอย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ลำโรงงานแต่ทีเนี้ยมันเป็นปืนรุ่นเก่า นี่ปืนตั้งแต่ปี 2000 น่าจะ 2019 2018 หรือเปล่านะ ปี 62 อ่ะ 63 64 65 นี่66 แต่มันยังไม่ถึงปลายปี เพราะปืนผมออกปลายปี3ปีกับนิด ๆ แล้วนะครับ ปืนไม่เคยทำอะไรเลย เปลี่ยนแค่ power plenum มันเป็นปืนรุ่นเก่าไม่มี power block ไม่มีเข็มดันลูกที่ใช้ยิง slug นะครับ ปืนแกะกล่องมายังไงอย่างนั้นเลยนะครับ เปลี่ยนแค่ power plenum คือรุ่นหลังๆมาเนี่ยมันมี power plenum อยู่แล้ว คนที่ติดตามนะครับก็จะเข้าใจ ถามว่ามันเป็นลำยิง slug โดยตรงไหมไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ลำ pellet แต่ว่าเราเอามายิง slug เฉยๆนะครับ ค่า BC ไม่ทราบนะครับ ค่าต่างๆก็ไม่ต้องรู้หรอก ดูแค่ว่ามันยิงได้หรือไม่ได้แค่นั้นเอง dope ผมก็ยิงแบบ try dope เอานะครับ ไม่ได้มี ballistic app คำนวณจากว่า zero ที่ 25 หลาตกเท่าไหร่ ปืนนี้ zero 25 หลานะครับ เท่าที่ลองยิงดูแล้วมันโอเคเลย ผมว่าใช้ได้เลย ย้อนกลับมาที่ลำอีกทีหนึ่งลำ Smooth Twist X ตัวนี้มันจะมี choke ที่ปลายลำครับ เหมือนไม้ปลายลำมันมาเท่ากันอย่างนี้เนาะแต่ตรงก่อนปลายประมาณนิ้วหรือ2นิ้วแหละ มันจะถูกจีบลงมาให้มันเล็กลงเพื่อบีบก้น pellet นะครับ ให้มันเข้า shape ที่ดีขึ้นประมาณนั้นนะครับ เท่าที่เข้าใจนะ เดี๋ยวผมให้ดู setup ปืนเลยแล้วกันจะได้ไม่พูดเยอะนะฮะ ที่ผมบอกว่ามันน่าสนใจคือ อันนี้เริ่มแรกที่ผมตั้งนะครับ นี่ reg 120 bar หมายถึงณตอนนี้นะ แต่ก่อนหน้าที่ผมจูนอ่ะ มันจะเป็น เลข120นั่นแหละ แต่ Hammer Spring Preload เนี่ยมันจะเป็นเลข 4 นะครับ มิลลิเมตรก็ดูเอานะครับ AV Adjustment 8.5 นะครับ ความเร็วเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้าง tight 963.75 นะครับ แต่พอยิง อันนี้ยิงเหมือนเดิมมาแหละ แต่ว่าผมก็ปรับหาเรื่อยๆนั่นแหละครับ อันนี้กลุ่มแค่25หลานะ ไม่ต้องตกใจ กลุ่มมันจะต้องเป็นอย่างนี้ แต่เพียงแต่ว่าผมยิงแล้วมันรู้สึกเครียด รู้สึกว่าต้องคุมปืนเยอะ อันนี้ก็ไล่ไปไล่มานะครับ แล้วผมลองที่ 140 บาร์นะครับ Hammer Spring Preload อย่างที่เห็นปุ๊บ อันนี้คือความเร็วที่ 1,022 ฟุต per sec นะครับ กลุ่มมันจะประมาณนี้ แต่ผมยิงหลายนัดอยู่ อันนี้นับเอากี่นัดก็ไม่รู้ 6-7 นัดมั้งอยู่นี่เนาะ มันหลุดนัดหนึ่ง แต่เรานับแค่ตรงนี้เพราะว่าอันนี้ผมพูด้วย ผมเล็งค่อนข้างเกร็งครับ ค่อนข้างเกร็ง กลุ่มตัวนี้กับตัวนี้ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเรายิงที่1,022ผมก็ใช้ setup ตัวนี้นะครับร้อยเล็ก124ไอ้140นะครับ Hammer Spring Preload Valve Adjustment ก็ตามนี้เลยนะครับ แต่ว่า 75 หลาเนี่ยโฮแค่ 0.5 มิลเองนะครับ ยิงด้วยทิวประมาณ 7 องศานะครับ แต่ทีนี้ผมเลยมา ผมคิดว่าเนี่ยจากข้อมูลเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเหมาะสมกับประมาณ 950 นะครับ ผมเลยมาหาที่เนี่ยประมาณเนี่ยลดลงมาเล็ก 120 นะครับ Hammer Spring Preload เนี่ยมันเสร็จตั้งแต่วันที่นี้แหละ เนี่ยครับ Hammer Spring Preload เลข 3 นะครับ 120 เหมือนกัน อันนี้ 120 แต่ว่า Hammer Spring แล้ววาล์วนี้มันเป็น 8.5 มิลลิเมตรเนาะ อันนี้ผมดันเข้ามาเพื่อให้กระสุนมันถูกตัดลมก่อนที่จะออกปลายลำนะครับ ไม่ให้มีลมกวนที่ท้ายกระสุนนะครับ ความเร็วเฉลี่ยได้เท่านี้นะครับ 967 ฟุต per sec นะครับ อันนี้ยิงประมาณ 6 นัดอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเอาตัวนี้ออกกลุ่มค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าดี แต่ทีนี้ มันก็เหมือนว่ามันน่าจะไปได้อีกนะครับ ผมไม่สามารถพูดได้ว่าอันนี้คือกลุ่มที่ดีที่สุดของเขากับความเร็ว ของกระสุนตัวนี้นะ ด้วยลักษณะของกระสุนตัวนี้แล้วผมคิดว่ามัน23 เกรนผมคิดเอาเองว่ามันน่าจะอยู่ประมาณ 950 นะครับ แล้วทีนี้วัน ไหนอ่ะ อันนี้ยังไม่เกี่ยวผมขอละไว้ก่อน อันนี้เป็นการเปรียบเทียบ ของอีกตัวหนึ่งจุด217และ218เดี๋ยวละไว้ในฐานที่เข้าใจก่อนนะครับ เอาตัวนี้ก่อน มา ตัวนี้มีอะไรบ้าง23 เกรนจุด217 Stoker นะครับ STX วันที่ 22 นะครับ เดือน March เดือน 3 เรานี่แหละ อันนี้เล็ก 120 Hammer Spring Preload ผมลดจากอันนี้ลงมาแล้วนะ ตอนแรกผมใช้เท่าไหร่ Hammer Spring Preload เนี่ยผมใช้เลข 3 เหมือนกันนะเนาะ อันนี้เหมือนเดิม มายิงวันต่อมานะครับ กลุ่มได้เท่านี้ ความเร็วเฉลี่ยประมาณนี้ แต่เป็น Free Recoil Control นะครับ แต่ตัวนี้ผม grip ปืนค่อนข้างแน่น แล้วทีนี้มันเมื่อย มันเมื่อย ทีนี้อันนี้ grip loose นะครับ แล้วทีนี้ผมมา grip แบบ tight อีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหม tight grip นะครับ ผมจะเขียนไว้อยู่ จับปืนแบบไหน เพราะว่าปืน harmonic มันเปลี่ยน การ grip ปืนมันก็สำคัญนะครับ สุดท้ายคือมันมาจบที่นี่ Hammer Reg 120 ใช้เลขต่ำไว้ก่อนนะครับ Hammer Spring Preload หมายเลข2นะครับ 18.8มิลลิเมตรนะครับ AV Adjustment นะครับ 8.25มิลลิเมตรเหมือนเดิมนะครับ ความเร็วเฉลี่ย คือผมปิดนะตอนแรกเห็นไหมมันจะสูงนะครับ มัน 7 กว่า 976 979 98 กว่าเนี่ย แต่ทีนี้ผมมาหมุนแค่ตรงนี้ไอ้ไม่ใช่หมุนแค่ตรงนี้อย่างเดียวนะ ถ้าเกิดคุณพอใจในสปริงแล้ว มาหมุนตรงนี้เข้าอย่างเดียวก็ได้ แต่ทีนี้ผม เลือกมาลดเป็น HM นี่ครับ Hammer Spring Preload มาเลข2นะครับ Valve Adjustment ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ 8.5 เหมือนเดิม ทีนี้ความเร็วมันจะตัดมาใกล้ๆกันแล้ว Extreme Speed จะน้อยมากฮะ946 945 946 946 953 ประมาณนี้ 5 นัด 25 หลามันต้องเข้าอย่างนี้นะครับ แต่นี่เป็นกลุ่มที่ผม zero เฉยๆ ข้อมูลจริงๆ คือตัวนี้อย่างเดียว ความเร็วเฉลี่ยเป็น 947.2 ฟุต per sec นะครับ คือพูดง่ายๆ 940 950 น่าจะเป็นความเร็วที่เสถียรสำหรับ ลำกล้องนี้และ กระสุนตัวนี้นะครับ คือจับมายิงเมื่อไหร่ก็กลุ่มมันก็จะได้อย่างนี้แหละ ให้ ประมาณนั้นนะครับ อย่าไปหลอกตัวเองแล้ว grip ปืนตัวเนี้ยผม grip ค่อนข้างสบายตัว ไม่ได้เกร็งเหมือนตอนที่จูน 1,000 กว่า ตอนที่ 900 ไปปลายๆนะครับ ประมาณนั้นครับ เป็นข้อมูลให้ทราบไว้ ว่าการจูนปืนมันจะเป็นแนวทาง ผมก็ไม่ใช่expert นะ ผมก็มั่วๆซั่วๆเอา นั่นแหละครับ ดูที่ปืนเก่าๆ จะยิงได้ไหมที่ 100 หลานะครับ 23 grain Stoker ปะ ทำการยิงชุดที่ 1 ครับ Stoker .217 100 หลา น้ำหนัก 23 เกรนนะครับ 947 ฟุต per sec นะครับ แสงก็จะหมดแล้วแหละ เหมือนเดิมฮะ ลมนิ่งนะผมไม่ได้ทำโดบมาก่อนผมคิดว่า น่าจะใช้ราวๆ 2.5 M แล้วกันเนาะ หัวนมข้างขวาของวิลสันครับ จุดซ้ายในกล้อง แท็บ record อย่างโอเคน่าจะได้เห็นกำลังขยายผมใช้ไม่ถึง 16 เท่านะครับ ลองเคาะดูก่อน grip loose นะครับนิ่งๆ 2.5 M grip ปืนเบาๆ เหมือนเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยครับนัดแรกเข้า โหดๆเลยนะ ไม่เคยโดบด้วยไม่เคยยิงด้วย เล็งเหมือนเดิมยิงเหมือนเดิมครับแสดงว่ามันลงมาประมาณ 2.6 มิลมั้ง
โหที่เดิมเลยเหอะ ที่เดิมเลยเหอะ เสียงมันโคตรหล่อ
100หลานะครับนั่น ผมเอฟถูกไหม <laughs> นิ้วลั่นอ่ะ It is what it is ครับดูไปด้วยเลย ผมต้องไปดูในกล้องนะเพราะผมเล็งแบบไหนตะกี้ แต่ตะกี้ยังไม่ ready เท่าไหร่ครับนิ้วลั่น หน้าที่3ครับชุดแรกฮะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับลมหรอกเกี่ยวกับคนนี่แหละมัวแต่โม้ฮะ reflect ก็เอียงๆนิดหน่อยนะครับ
โห แล้วตะกี้มันไปยังไงวะเนี่ย อีกหนึ่งนัดครับใช่ไหม ผมบอกไปโทษตัวเองอยู่แล้วฮะ ฝีมือระดับปีศาจแบบเนี้ย
1 2 3 4 5ครับนัดที่5
โห
It is what it is นะครับ แสดงว่าเล็งประมาณ 2.6 มิลนะครับ ผมเอา 2.6 แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะจดใส่ ไหนสมุดผมมาเดี๋ยวผมจดโดไปก่อน 2.6 แล้วกัน ฟาดนัดที่ชุดที่2เลยครับ เท่าที่เห็นในหน้าจอนั่นน่ะ ผมว่าประมาณ เนี่ยจากขีดเนี่ยเห็นไหม ผมว่าไม่เกิน 1.5 หรอก 1.5 นิ้วนะ แต่ดูไกลๆมันก็น่ากลัว ชุดที่2ครับ แล้ว 2.6 M ก็จะ grip tight ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ โห ดอทตรงนั้นมันเล็กมากเลยนะครับ ลงมาเลข3รอปืนมาสักครู่สักหน่อยหนึ่งนะครับ 2.6 2.6 โอ้แต่มันเข้าหากันเลยเนี่ย มันเข้าที่เดียวกันเลยครับผม tap record ยังไง โอ้ดูนั่นสิ3 นัดเข้าที่เดียวกันเลยฮะ grip ปืนมีผลนะครับ โอ้ กี่นัดแล้วอ่ะ5 นัดแล้วหรือเปล่า เนาะ ไปชุดที่3ครับถ้ายังข้องใจ ชุดที่3ครับ โหลดลูกไปใหม่อีกทีหนึ่ง setup นี้ใช้ปืนน้อยมากๆเลยนะครับ แค่นี้ก็น่าจะ
รู้ผลแล้วนะ900ไม่เกิน950 ฟุต per sec นะครับ ลมนิ่งแล้วตอนนี้ จะไปโทษอย่างอื่นไม่ได้นะฮะ เอาทำการยิงเลยครับชุดที่3พูดเยอะมันก็หอบนะครับ ก็ดูนั่นสินัดแรกเลย ไม่ได้พักลำขนาดนั้นนะครับ100 หลานะครับปืนลมโง่ๆของเราเก่าๆเนี่ย รู้สึกจะมีลมนิดหน่อยฮะ ฝีมือระดับปีศาจอยู่แล้ว แต่กี้ผมไม่ได้ aim 2.6 นี่หว่าผม aim ไปแค่ 2.5 It is what it is ครับ โอ้ เป๊ะๆเลยอะ3 นัดแล้วเนาะ แสงหมดแล้วนะครับนั่นน่ะ โอ้ที่เดิมเลยฮะแต่ว่ากล้องนะยังสู้อยู่นะครับ มันเข้าที่เดียวกันทั้งหมดเลยฮะโอเคเดี๋ยวผมจะยิง clay แล้วกัน ผมเดินเป้าอีกสัก2 นัดเนาะ เป้าที่เหลือนะครับ เป้าที่เหลือนั่น อนุมานเอาว่า1 นัดต้องเข้าจุดตรงกลางนะครับ เอาเล็กๆนะฮะ 2.6 M โอ้ใกล้เคียง นั่นนะฮะ พี่เห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวผมจะยิงเข้า clay เลยแล้วกันนะครับ ฟังเสียงฮะ 2.6 นะครับ แล้วก็จะดู wound channel กับตัวนี้เอานะฮะ อู้ ปะไปผ่าดู ผมยิงไม่เข้าตรงกลางว่ะ <laughs> อีกนัดหนึ่งดิ ไม่ใช่ยิง clay นะ ผมดู wound channel แค่นั้นพอ ผมยิงหัววิลสันครับ เนี่ยต้องเอาไหลชนเนี่ยนิดหนึ่งอะ ผมไม่ได้ซ้อมเลยนะระยะเนี่ย โอ้เข้าตรงกลางเลย นี่ไงฝีมือระดับปีศาจไปดูที่เป้าครับ
มาตรวจเป้านะครับ100หลา23 เกรนเดี๋ยวดูนี่ก่อน หัวทะลุตามเคยครับ ทะลุตามเคยเดี๋ยวเขาผ่าดู wound channel ตัวนี้ มาดูนี่นะครับ อันนี้คือกลุ่มแรก1 2 3นี่เนาะ1 2 3 4 5 5ตกมานี่เลยนะครับ5ตกมานี่วัดให้ดูก่อน เราเอา 2.5 เอมตรงนี้เนาะ มันก็จะตกมาเนี่ย ประมาณ2นิ้วครับ2นิ้ว ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่แต่บอกได้ว่าเป็นกลุ่มแรกฮะกลุ่มที่2อันนี้ตกมาเยอะทำไมมันโดดมานัดหนึ่งวะถ้า overall นู่นมัน3นิ้วนะครับ แต่ถ้านับแค่ตรงนี้ล่ะ4นัดแบบเข้าข้างตัวเองนะครับ มันได้แค่ไม่ถึง1นิ้วครึ่งนะฮะ นี่นะครับ มาชุดที่3ชุดที่3นี้จะดีหน่อยดีมากๆ1 2 3 4 5นะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยครับที่ปลาย เป็น1นิ้วครึ่งนะครับ1นิ้วครึ่ง1นิ้วครึ่งก็โอเคนะไม่ได้แย่นะครับ แล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้ผมยิงแค่1นิ้วครึ่งเหมือนกันผมยิงแค่3นัดมั้งเนาะตัวนี้นะครับ แต่ว่ากดมันก็พอเริ่มคุ้นปืนนะครับ ตัวนี้ก็เข้านี้เลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว การกริปปืนมันก็จะ มันเกี่ยวอย่างรุนแรงนะครับเกี่ยว ผมก็ไม่ได้ซ้อมระยะนี้ด้วยนะครับ <laughs> นั่นแหละประมาณนี้อันนี้ไม่มีลมแล้วนะ ที่จริงอ่ะมันมืดแล้วแหละ แต่ว่า กล้องเรายังสู้อยู่เดี๋ยวผมผ่าดินเหนียวให้ดูนะครับว่า wound channel มันเป็นยังไงนะครับ wound channel ของ23 เกรน100หลานะครับ อู้โหดเลยนะครับ เอาเรื่องว่ะ วางก่อนมือเปี้ยนมาแล้ว อ่ะ เดี๋ยววัด depth อันนี้นี่ประมาณ4นิ้วกว่าๆนะความลึกก็ทะลุไปเลยครับ รูอย่างที่บอกมันก็จะเป็นรูปหัวใจประมาณนี้แหละ อันนี้จังหวะที่โตสุดเกือบ3นิ้วนะครับเกือบ3นิ้ว อันนี้รูที่กว้างสุดนะครับ จังหวะที่กว้างสุดเกือบ3 นิ้วเหมือนกันครับ โอ้ เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ เจ้า Stoker ตัวนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้มันค่ำมืดแล้วนะครับ โอ้ย น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เล่นปืนเดิม แต่อยากลองยิง slug ดูนะครับ ราคาตัวนี้ไม่ได้แพงนะครับ ไม่ได้แพง พอหาซื้อมาลองได้ราคาพอๆกับ pellet นั่นแหละ ก็ ลองจัดซื้อจัดหามาสูดดมลองเสพกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไง คิดว่าข้อมูลเหล่านี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เล่นนะครับ
The next day.
เมื่อวานมันค่ำเร็วไปหน่อยนะครับ เลยอยากเพิ่มเติมในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ กลุ่มกระสุนที่เห็นนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะเป็น vertical เนาะ มันจะเป็นขึ้นและลงนะครับ กลุ่มความแคบนี้ถือว่าแคบนะ เนี่ยดูติ๊กเกอร์ผมเล็กนิดเดียวนะครับ สำหรับระยะ100หลาแล้วก็อีกแค่ปืนลมนะครับ อันนี้หลุดมานัดหนึ่งเนาะ เห็นไหม กลุ่มมันยังแคบแต่ว่ามันเป็น vertical หมายความว่าการ grip ปืนเราเนี่ย การให้ recoil ปืนเราเนี่ย ยังไม่เจออย่างที่ผมบอกนะครับ ผมไม่โทษตัวเอง <laughs> ผมไม่โทษปืน ผมไม่โทษอะไรทั้งนั้นนะครับ ยิงให้ดูเฉยๆยิงให้ดู เพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดเรา grip ปืนอย่างที่อันนี้ผมจำได้ว่าผม grip loose นะครับ ปืน อาจจะแค่บีบท้ายหรือ แค่เอาไหล่ชนเฉยๆนะครับ พอเราเอาไหล่ชนหนักๆเนี่ย ปืนมันกระดกลงอย่างนี้ใช่ไหม มันไม่มี recoil ตามตัวมันนั่นแหละครับ คิดว่าน่าจะเกี่ยวด้วยนะครับ แต่นี้อันนี้มันคนมันได้คนมันได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมให้ดู เปรียบเทียบระหว่าง เจ้า รูต่างๆนะครับ รูต่างๆอันนี้เป็น pellet เนาะอันนี้รูเข้าของ 23 grain ของ Ultimate นะครับ ทำไมมันดูเล็กกว่า ตัวนี้นะครับ ทั้งที่ Hollow Point เขาใหญ่กว่า อย่าลืมนะครับ ตัวนี้มันดินเหนียวผมมันแน่นมาก ตอนนั้นตัวนี้บ่มน้ำแล้วนะครับ อย่างที่ดูแต่ตัวนี้ก็บ่มน้ำแล้วนะครับ รูค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าอันนี้ที่ผมไม่ตัดข้างคืออย่างที่เห็นตอนยิงนะครับ ตอนยิงเนี่ย ผมยิงแล้วมันออกข้างนะครับ ความหนาของผนัง อันสมมุติอันนี้มันยิงเข้าตรงกลางเนาะ เห็นไหมความหนาของผนังเหล่านี้ แต่ถ้ามันเอียงมาฝั่งหนึ่งอ่ะมันอาจจะดันผนังออกมาอย่างตัวนี้ที่ผมเห็นที่ให้ดูนะครับ มันต้องบอกให้เข้าใจก่อนด้วย ไม่ใช่ว่าไปตัดสินว่าตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้นไม่เกี่ยวนะครับ รูจะน่าจะพอๆกันนั่นแหละ คือแค่นี้ก็ใช้ได้ทั้งหมดแล้วดูรูแม่งอย่างใหญ่เลย แล้วอีกอย่างผนังฝั่งนี้มันบางกว่า ผมยิงเข้าข้าง แต่ถ้าผมยิงเข้าตรงเนี้ย การกระจายแรงออกข้างออกบนและออกล่าง มันน่าจะ ทำหน้าที่อีกแบบหนึ่งนะครับ ให้ result ออกมาที่ต่างกัน อันนี้แจ้งให้ทราบเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่แฟร์ในการทดสอบต่างๆนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แหละ จบแล้วจริงๆ สวัสดี